Setiap aku menyanyi, aku ingin menghiburmu.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้อยู่ในหน่วยเพื่อนบ้านชาวอาเซียนใช่ไหมคะ โอ้โห ได้ไปเที่ยวประเทศอะไรมาบ้างแล้วคะ วันนี้คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆ มาเที่ยวประเทศอินโดนีเซียค่ะ เด็กๆ รู้จักประเทศอินโดนีเซียไหมคะเรามาดูประเทศอินโดนีเซียในแผนที่กันนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ เห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้คือประเทศไทยนะคะ เด็กๆ เป็นประเทศที่เราอยู่นี่เองค่ะ ข้างบนของประเทศไทยนะคะ จะเป็นประเทศลาวค่ะเด็กๆ ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานะคะเด็กๆดูข้างล่างของประเทศไทยเราค่ะเห็นไหมคะ เด็กๆจะเห็นประเทศมาเลเซีย ไหนถัดลงมาก็จะเป็นประเทศ สิงคโปร์นะคะเด็กๆคะมาดูตรงนี้ค่ะ เป็นหมู่เกาะเล็กๆนี่นะคะ คือประเทศอินโดนีเซียค่ะ นี่แหละค่ะประเทศอินโดนีเซียที่คุณครูผึ้งจะพาเด็กๆไปเที่ยวในวันนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ
ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นประเทศที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด เป็นอันดับที่ 14 ของโลกด้วยนะคะเด็กๆ สถานที่สำคัญของประเทศอินโดนีเซียนะคะ บุโรพุทโธค่ะ เป็นมรดกโลกสำคัญที่มีมาตั้งแต่โบราณนะคะ อยู่ที่เมืองยอกยาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียค่ะ จะมีความงดงามของพระพุทธรูปแทรกอยู่กลางโขดหินสวยงามมากๆเลยนะคะ
Kamu tengok aku, kamu tinggal buka YouTube. Apakah kamu cinta? Apa kamu sayang? Aku mau bersahabat sama
สถานที่สำคัญต่อมานะคะ เมืองปาดังค่ะเด็กๆ เป็นสถานที่มีความเป็นธรรมชาติสวยงามเป็นอันดับต้นๆของประเทศอินโดนีเซียเลยนะคะ
Di setiap langkahku, di setiap
มีอีกสถานที่หนึ่งค่ะเด็กๆ ที่คุณครูผึ้งพาเด็กๆมาให้รู้จักนะคะ นั่นก็คือภูเขาไฟโบรโมนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าถ้ามาประเทศอินโดนีเซียนะคะ และไม่ได้มาปีนภูเขาไฟโบโม ก็เท่ากับว่ามาไม่ถึงประเทศอินโดนีเซียนะคะเด็กๆ โอ้โห สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อมาเรามารู้จักธงชาติของประเทศอินโดนีเซียกันค่ะเด็กๆ ธงชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ จะเป็นธงชาติ2แถบค่ะ จะแบ่งครึ่งตามแนวนอนนะคะ ครึ่งบนสีแดง ครึ่งล่างสีขาวค่ะ ซึ่งสีแดงที่อยู่บนธงชาตินั้นนะคะ จะหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพค่ะ ครึ่งล่างสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ ความยุติธรรมนะคะ เมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียก็คือกรุงจาการ์ตานะคะเด็กๆ ภาษาทางการและภาษาประจำชาติก็คือภาษาอินโดนีเซียค่ะ Selamat siang เป็นคำทักทายหรือคำสวัสดีของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ไหนเด็กๆลองพูดภาษาทักทายของประเทศอินโดนีเซียพร้อมๆกันสิคะ Selamat siang
Menghiburmu di setiap langkahku.
ต่อมาคุณครูผึ้งจะพาเด็กๆมาดูการแต่งกายหรือชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียกันนะคะ ผู้หญิงจะสวมชุดเคบายา มีลักษณะเป็นเสื้อแขนยาว ผ่าหน้า ติดกระดุม ตัวเสื้อมีสีสันสดใส ปักฉลุเป็นลายลูกไม้ ใส่ผ้าถุงแบบบาติกค่ะ ส่วนผู้ชายนั้นนะคะ มักจะสวมใส่เสื้อแบบบาติก และนุ่งกางเกงขายาวค่ะ ซึ่งเป็นการแต่งกายแบบผสมผสานระหว่างเสื้อคลุมสั้นแบบชูวาและสโลงค่ะ
Cari aku, apakah kamu cinta?
ต่อมานะคะ อาหารประจำชาติของประเทศอินโดนีเซีย นั่นก็คือกาโดกาโด หรือโลเต็กนั่นเองค่ะ เป็นอาหารยอดนิยมของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ประกอบไปด้วยผักต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักสด ผักต้ม และก็ผักลวกนะคะ และยังมีธัญพืชหลายชนิดเลยนะคะ ราดด้วยซอสที่ทำจากถั่ว ทั้งแครอท มันฝรั่ง กะหล่ำปลี ถั่วงอก ถั่วเขียว ถั่วฝักยาว ขนุนอ่อน ผักกาดหอม และนอกจากนี้ยังมีเต้าหู้และไข่ต้มสุกด้วยนะคะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียค่ะเด็กๆ นั่นก็คือ ดอกกล้วยไม้ราตรีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นดอกกล้วยไม้ที่บานอยู่ได้นานที่สุด โดยช่อดอกไม้นั้นนะคะ สามารถแตกกิ่งและอยู่ได้นาน 2-6 เดือนเลยนะคะเด็กๆ และในแต่ละปีจะบาน 2-3 ครั้งเท่านั้นค่ะ และดอกกล้วยไม้ราตรีนี้นะคะ ยังสามารถเจริญเติบโตได้ดีในอากาศชื้น ซึ่งพบเห็นได้ง่ายในประเทศอินโดนีเซียค่ะ ทีนี้เรามาดูสัตว์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียกันบ้างนะคะเด็กๆ นั่นก็คือมังกรโคโมโดนั่นเองค่ะ มังกรโคโมโด เป็นสัตว์ตระกูลตัวเงินตัวทองชนิดหนึ่งนะคะ ลำตัวมีสีดำออกเทา พบได้เฉพาะในประเทศอินโดนีเซีย บริเวณเกาะโคโมโดค่ะ เป็นสัตว์ที่มีนิสัยดุร้ายกว่าเพื่อนร่วมสายพันธุ์นะคะ ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง และความที่สามารถพบเห็นได้เพียงแห่งเดียวในโลกที่ประเทศอินโดนีเซีย มังกรโคโมโดจึงถูกเลือกให้เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียค่ะ
Karyaku hanya ingin membuatmu bahagia.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้และก็ได้รู้จักประเทศเพื่อนบ้านชาวอาเซียนของเราอย่างประเทศอินโดนีเซียกันไปแล้ว เด็กๆคนไหนจะจดจำอะไรได้บ้างนะ งั้นเราไปทบทวนโดยการตอบคำถามและทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ
ช่วงคำถามทบทวน
ข้อที่ 1 ภาพใดคือภาพธงชาติของประเทศอินโดนีเซียคะ ภาพที่ 1 หรือว่าภาพที่ 2 คะเด็กๆ เฉลยค่ะ คำตอบคือภาพที่ 1 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ภาพใดคือดอกไม้ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียคะเด็กๆ ภาพที่ 1 ดอกลำดวน และภาพที่ 2 ดอกกล้วยไม้ราตรีค่ะ เฉลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 2 ดอกกล้วยไม้ราตรีนั่นเองนะคะ มีใครตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย สำหรับวันนี้คุณครูผึ้งต้องขอลาเด็กๆไปแล้วนะคะ Selamat siang ค่ะเด็กๆ